สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะคะเนาะ มื้อนี้สิพามากินข้าวเที่ยง
ไก่ใต้น้ำครับ
ไก่ใต้น้ำกันไก่
ไก่ใต้น้ำแต่ว่าบ่ได้ถ่ายวิธีการ ทำให้เบิ่ง
<laughs> น่องใหญ่ๆนะคะเนาะ
เจ้าน้องครับ
มากินกันเลยนะคะ หิวข้าวแล้วค่ะ
ครับ น้องใหญ่ๆ
ข้าวเหนียว
เอาใหญ่ๆจังซี่เลยครับนี่เอาใหญ่ๆจังซี่เลย
ข้าวเหนียวกองใหญ่ๆข้าวเหนียวค่ะ
สับหน่อยหลายมันบ่มีเนี่ย แหน มันสิมีแต่ดูกแหน
ลงมือเลย หิวละ
มาครับลงมือเลยครับ
หิวแล้วค่ะ หิวแล้ว
แซ่บๆนำกันครับ กับข้าวเหนียวครับฮ้อนๆเลยครับหนึ่งเดียวนี้ ฮ้อนๆ มาครับ
จำน้ำก่อน
คำแรกก็ซีมก่อนครับจำน้ำก่อน
เปื่อยบะบุ
หอม หอมกลิ่นพริกไทย
พริกไทยใบกะเพรา แกมกับหน่อไม้ ได้หน่อไม้มา
สะใจครับ ตอนใหญ่แล้วครับ
เปื่อยบ่
เปื่อย ย่างนุ่มเลย
ก็ได้
ต้องขอครับ นะครับจำน้ำเอาเจาะ
ปีกมันจะนี่กกปีกมัน
อันนี้ก็น้ำใหม่ครับน้ำใหม่มาใส่บุ ได้มาใส่หลังหรรษา
เอื้อยให้มาจะไปตกป่า <laughs> ไปตกป่าเอื้อยเพิ่นให้มาเนี่ย ได้มาแต่ หนองบัว มื้อไปกินแกงเฮ็ดมื้อนั่นแหละจ้ะ
จำน้ำตามครับ เอาเจาะ เอายังไง เอาหนังสือเลย
เต็มปากเต็มคำ
เปื่อยๆครับ กันจนว่าเปื่อย ใกล้บ้านนะครับนี่บ่เหนียว เพราะว่าเราเฮ็ดให้เปื่อยแซ่บเนื้อนุ่มๆเลย
แฮนดู
มาแล้วครับมาเด้อ
หอมพริกไทยหอมใบกะเพรา จำน้ำ
สวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับเนาะทางประเทศน้ำนะครับเนาะ สวัสดีผู้ที่อยู่ทางต่างประเทศน้ำ ประเทศไทยฝั่งไทยฝั่งลาว สุขุทุกคนมากินน้ำกันครับ
เนื้ออก ชิ้นใหญ่ๆจ้ะ
นี่แหละครับมันจังได้แหน
ดูดมือ <laughs>
ตำเครื่องใส่ที่เผ็ดๆจังหน่อยจังแซ่บ
เจริญอาหารค่ะ
กินข้าวเหนียวครับบ่ได้กินโดนแล้ว อยู่กรุงเทพก็กินแต่ข้าวเจ้า
ข้าวเจ้า
ข้าวเหนียวจัดได้มื้อนี้ อยู่บ้านคือเก่าล่ะครับ บ่ได้ไปไสฟ้าครึ้มครับมื้อนี้ พายุเข้า ของแซ่บอีสานครับการไก่ไก่ใต้น้ำมันล่ะครับ
ลางคนเอิ้นอีสานเขียวเด้อ อยู่บ้านเอิ้นอีสานเขียว เห็นแม่แล้วเอิ้น
ตอนนี้
อยู่ตลาดเขาเอิ้นไก่ใต้น้ำ
โอ้เนื้อเน้นๆเลย เนื้อเน้นๆเลยครับตอนนี้
หน่อไม้ก็แซ่บไก่ก็แซ่บหน่อไม้อ่อนดีเด้
จำน้ำตาม
เนื้อน้ำ
สุดยอด มาเลยครับพี่น้องเด้อแซ่บครับ
สิมีผู้อื่นน้ำลายตามนำบ่น้อ <laughs>
คือใบกะเพรากัน คุยคำใหญ่ครับ
แซ่บคักจ้ะ <coughs>
จำน้ำตามนะครับ จะได้นัวๆ หอมกลิ่นพริกไทย ใบกะเพรา
เครื่อง
เครื่องตำลง
ข่าตะไคร้ใบมะกรูดบักพริก
ใส่เข้าไปสองตอนนี่ว้ายอิ่ม คือตอนนี้ใหญ่เลยครับ สุดยอด คุยใบกะเพราตามรส สมุนไพรบ้านๆเท่านี้แหละ ใส่ลงไป
แซ่บคัก
นัวพอดีพอดี ของแซ่บเลยครับมื้อนี้
จ้ำแต่น้ำก็แซ่บ <laughs>
จับแต่น้ำก็แซ่บ นัวมาก บ่มีเข้มเลยครับนัว พอดีพอดี
กลมกล่อม
จำน้ำหรอ
เอาบ่ <laughs> ตูดไก่
มาเด้อพี่น้อง
กินสองคนคือเก่าเหรอจ๊ะ มาแม่มาแม่ <laughs> อยู่สองคนนี่แหละจ้ะ ได้กลับบ้านจั่งสิได้พร้อมหน้าพร้อมตา
วันนี้เราจ้ำน้ำตามครับ คัก
เผ็ด แสบปากแล้ว
จ้ำน้ำตาม เนื้อนุ่มๆครับเปื่อยแล้ว
เนื้ออกใหญ่ๆ
เขาเห็ดจนว่าเปื่อยเขายังกินครับ ต้องกินแซ่บ
ข้าวเบิดกล่อง <laughs> ไปกินมาข้าวเบิดกล่องเบิดติ๊บแล้วจ้ะ
แซ่บหลาย
แซ่บหลาย
จำน้ำคุกคิกคุกคิก แซ่บๆร่วมกันครับ
แซ่บ แซ่บอะลิ
บ่สนใจผักเลยมื้อนี้ บ่มีผัก
มันจะนำใหม่มากินกับไปซื้อจ้ะ ว่าสิซุปอยู่ ต้มไปแล้ว มื้ออื่นซุปหน่อไม้ แซ่บๆ
โอ้จำน้ำตามแซ่บอีหลี แซ่บ
สองโปเลย
ทั้งดูดทั้งเลียมือเลยครับแซ่บหลาย
น้องนี่ไหม
อิ่มแล้ว บ่ไหวแล้วเขามาติบแล้ว
อิ่มแล้วค่ะ <coughs> ก็ ฝากหน่อยเด้อค่ะ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้นำแหน่เด้อค่ะเด้อ เดี๋ยว พอได้เฮ็ดคลิปดีๆให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกเนาะค่ะเนาะ
อืม
คลิปหน้าสิเป็นคลิปหยังก็ฝากติดตามต่อไปแหน่เด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้แล้วเนาะค่ะเนาะ
เราสิอิ่มก็ยังแซ่บคือเก่าอยู่ครับ
<laughs> ค่ะก็ ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ